พยายามสูบน้ำ ตั้งสูบ สตาร์ทครึ่งชั่วโมงยังไม่ติด เวลาทดสอบเครื่อง เวลาเอาไปให้ช่างซ่อมหรือว่าทดสอบเครื่อง โดยที่ไม่ได้สูบติด เวลาจะใช้งานจริง ไม่ติด เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง <laughs> น้ำท่วมสวนพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันเลยนะครับพี่น้อง คือช่วงนี้ไม่ได้ออกคุดไม้เพราะว่าฝนตกอย่างที่เห็นทุกวันช่วงนี้เป็นจะเป็นคลิปสดนะพี่น้องนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายแบบว่าไปคุดไม้คุดอะไรเพราะว่ายุ่งอยู่กับสวนนี่เป็นสวนหลังบ้านแม่ผมนะ เหมือนปีที่แล้วพี่น้องน้ำท่วม <laughs> ทำบ่อปลาได้นะบ่อปลา ทำบ่อปลาเลี้ยงปลาใน ในสวนบอนไซมิดกระถางเลย นี่คือโซนของหลินซานใบกลาง ซึ่งทำการตอนไว้เนี่ยน้ำน้ำจะมิดกระถางแล้วนะ หลายกระถางก็มิดละถึงปากกระถางละ อันนู้นก็จะเป็นผู้ในพล ซึ่งเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะตรงนี้จะเป็น ที่วางมะขามบิด แต่ปีนี้ยังไม่ได้มาวางอะไร พวกนี้มะนาวเทศ มิดกระถาง คือตก พอบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นเนี่ยตกทุกวัน ห้าวันติดต่อกันละ เดี๋ยวนี่มาสูบ ยังไม่ได้แทงร่องวันนี้ก็พามาเดินดูเล่น ว่าทำไมถึงหายไปหายไปยังไง จริงๆถ้าไม่ติดว่ากลัวไม้จะรากเน่านะ เอาปลาสลิดปลานิลปลาอะไรมาปล่อยนะพี่น้องนะเนี่ย ตรงนู้นจะลึกนะ ตรงนู้นหัวตรงนู้นอ่ะจะประมาณหัวเข่า นู่นนะมุมนู่นนะหัวเข่า นี่ เดี๋ยวไปติดสูบเลย วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซพี่น้อง สู้สู้สู้ตลอด ทุกปี อ่ะติดสูบเลย นี่แบกสูบกันมาตั้งแต่เช้านะพี่น้อง อ่ะ ติดไหม เวลาเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะ เวลาทดลองเครื่องอ่ะมันจะติด เวลาจะใช้งานจริงเนี่ย ไม่ติด เมื่อตอนที่น้ำท่วมใต้ถุนเมื่อสองสามวันที่แล้วเหมือนกันเอาจนน้ำถึงหัวเข่าอ่ะ <laughs> อ่ะระหว่างนี้เราไปดูต้นไม้กัน กิ่งตอนเริ่มออกแล้วนะออกมันไม่ใช่เริ่มออกมันออกมา เยอะแล้วพอสมควรแล้วพี่น้อง หลินซานอะ ใบกลาง ฟาร์มไก่ชน นี่นี่ยืนอยู่ แผ่นปูน กิ่งกำลังสวยนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่ไม่กี่กิ่งหรอกคนไหนสนใจก็ทักมานะครับครับ เอ่อหลินซานหลินซานใบกลางกิ่งตอนนะพี่น้องนะ เนี่ยกำลังออกดอก นี่น้ำตอนนี้อันนี้ตรงนี้จะเป็นที่สูงกว่าเขาหน่อย ยังท่วมไม่มากยังท่วมแบบ ถ้าถ้ามันเลี่ยดินประมาณนี้นะ มันยังพอเอาอยู่นะยังพอ เอ่อมันเหมาะสำหรับเลี้ยงหลินซานเลยเพราะว่าหลินซานเป็นไม้ชอบน้ำเราถ้าน้ำมันเลี่ยๆอย่างนี้นะ ชืบขออนุญาตคือขี้เกียจเปลี่ยนกล้อง เนี่ยถ้าน้ำรองเหมือนเหมือนมันเหมือนกับเราอะใส่ถาดน้ำรองก้นกระถางอะพี่น้อง เราก็จะ ไม่ต้องรดน้ำไปหลายวันแต่โซนนู่นนะ ซึ่งผมตั้งเต้นอยู่นั่นอะ เต้นนั้นเอาไว้เวลามานั่งตอนกิ่งเพราะว่าแดดมันร้อน ก็จะตอนกิ่ง แต่ตอนนี้แฉะมากต้องสูบออกก่อน นี่ลากออกเยอะ มีกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะพี่น้องนะ นี่ลากเต็มตุ้มละ มีราคาตั้งแต่ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่ปริมาณการสั่ง แล้วก็ขนาดกิ่งนะพี่น้องบางกิ่งนี่แทบจะเรียกว่าเออเอาไปทำแม่พันธุ์เลยปลูกปุ๊บใหญ่ อย่างกิ่งนี้ นี่ กิ่งใหญ่เลย เนี่ยถ้าปล่อยปลาได้นะ ถ้าไม่ติ๊บก็กลัวไอ้ทางโซนนู่นมันเน่านะพี่น้องนะหลังบ้านแม่ผมนะพวก พวกโซนนู่นนะมิดกระถางเลยนั่นกระถางขนาด อ่าสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้ว ผู้ในพลพวกต้นไกลอะ นั่นเกินครึ่งหัวเข่านะมุมนั่นน่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สูบ ปอทะเลยังอยู่ ส่วนนี้ก็เหลือไม้น้อย เหลือไม่กี่ต้น อ่าต้องไต่ ติดสูบต้องไปดูคลิปหน้าเดี๋ยวพี่น้องเด้อ ต้องไปทำการนั่นก่อนผมวันนี้ ทำคลิปแบบเร็วๆง่ายๆอุ้ยปลาหางนกยุงก็มี <laughs> มายังไงปลาหางนกยุง คลิปนี้จะทำแบบง่ายๆถ่ายแบบ ทีเดียวจบไม่ต้องนั่นครับพี่น้องเพราะว่าจะทำคลิปสั้น วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ ซึ่งเดี๋ยวอีกสวนหนึ่งที่ปลูกเพมหน้า อยู่ที่ฟาร์มแพะ ซึ่งตอนนี้มีแพะอยู่ยี่สิบห้าตัววัวสองตัวไก่เจ้ประมาณเกือบร้อย เดี๋ยวจะไปทำคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปทำคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวพี่น้องไป ติดสูบก่อนติดเครื่องก่อนรู้สึกว่าจะมีปัญหาไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm เดี๋ยวสูบน้ำก่อน